คดีน้องชมพู่ทีมข่าวได้เดินทางพูดคุยกับหมอพรทิพย์เปิดเผยว่าตนไม่รู้ว่าทนายสมเกียรติเป็นคนฟังบทสัมภาษณ์ด้วยตนเองหรือไม่ เพราะตน ได้พูดไว้ว่าเครื่องมือซินโคตรอนเป็นเทคโนโลยีที่สูงมากสามารถพิสูจน์ได้ในอนูเล็กๆแต่ปกติจะไม่ใช้พิสูจน์เอกลักษณ์บุคคล ยกเว้นว่าเจ้าของเส้นผมมีความพิเศษเช่นกินยาประจำตัวหรือทำสีผม โดยกระบวนการพิสูจน์เอกลักษณ์บุคคลว่าเป็นของใครจะใช้แค่2วิธีคือตรวจ DNA และตรวจลายพิมพ์นิ้วมือเพราะฉะนั้น หากอยากรู้ว่าเส้นผมเป็นของใครต้องใช้วิธีตรวจ DNA แต่เส้นผมและเส้นขนที่ปรากฏหลักฐานในคดีน้องชมพู่คาดว่าเป็นเส้นที่ร่วง จึงไม่มีรากที่จะตรวจหา DNA อย่างไรก็ตาม ตนไม่เคยบอกว่าเครื่องมือดังกล่าวไม่น่าเชื่อถือเพราะเครื่องมือนี้ ความเป็นจริงเป็นไฮเทคโนโลยีที่สูงมาก แต่ การใช้พิสูจน์เอกลักษณ์บุคคลหรือใช้ตรวจเส้นผมว่าคือเส้นเดียวกันไม่เคยมีคดีในประเทศไทยปรากฏมาก่อนว่าใช้เครื่องมือดังกล่าว ในส่วนของคดีน้องชมพู่ตนขอไม่พูดถึงว่า ทำไมตำรวจถึงใช้เครื่องมือดังกล่าวและใช้ตรวจสอบอะไร เพราะตนไม่อยากเข้าไปยุ่งเกี่ยวกับคดี แต่ตนขอฝากไปถึงทนายของลุงพลว่าให้ไปหาผู้เชี่ยวชาญเกี่ยวกับเทคนิค นี้ เพื่อจะได้วิเคราะห์เรื่องดังกล่าวอย่างละเอียด กรณีตำรวจที่รับผิดชอบคดีน้องชมพู่รวบรวมพยานหลักฐานทั้งหมด 16 ชิ้น ได้จากที่เกิดเหตุโดยหนึ่งในหลักฐานสำคัญคือเส้นผมทั้งหมด 36 เส้น ความยาวประมาณ 1 เซนติเมตรซึ่งตรวจพบ DNA ของน้องชมพู่และเส้นขนไร้ราก 3 เส้น จากนั้นจึงนำไปตรวจด้วยเทคโนโลยีแสงซินโคตรอนที่มีความละเอียดระดับนาโนเมตร เพราะเป็นหนึ่งในวิธีการคลี่คลายคดีอาชญากรรมหลายๆคดี คดีน้องชมพู่จากทางรายการโหนกระแสได้สัมภาษณ์คุณอัจฉริยะเรืองรัตนพงศ์ประธานชมรมช่วยเหลือเหยื่ออาชญากรรม โดยคำถามที่คุณหนุ่มกรรชัยได้สัมภาษณ์มีดังนี้ครับ เรื่องซีรีส์บ้านกกอกเป็นยังไงอัจฉริยะตอบว่าเมื่อเช้าเราใช้ยุทธการฟ้าสางเด็ดปีกวังพญานาคเรื่องนี้จริงๆเป้าหมายเราต้องทำกันตั้งแต่เดือนที่ผมบอกคือกุมภาพันธ์ ทำไว้ตั้งแต่ก่อนปีใหม่ คำถามถัดมาจะบอกว่าเขาจะจับลุงพลตั้งแต่ก่อนปีใหม่แล้วเหรอแล้วทำไมไม่จับอัจฉริยะตอบว่ามันจับไม่ได้เขากำลังตรวจเส้นผมอยู่เส้นผม3เส้น คำถามถัดมามันมีอะไรที่กล่าวหาเขาได้ว่าเขาเป็นคนทำเหรอ อัจฉริยะตอบว่า เปิดคลิปแรกเลยวันที่เจอศพ เป็นคลิปที่เรามองครั้งแรกเรารู้เลยว่า คนนี้คือผู้ต้องหา หรือผู้ต้องสงสัยเพราะร้องไห้อย่างกับควายถูกเชือดแต่ไม่มีน้ำตาสักแอะ แล้วรู้ได้ไงว่าเด็กอดข้าวแล้วรู้ได้ยังไงว่าเด็กขึ้นเขา คำถามถัดมาประเด็นสำคัญตรงจุดที่เขาบอกว่าหลานไปอยู่ข้างบนมีคนเอาไปปล่อยให้อดข้าวตายบอกว่าให้ดักเลยผู้ร้ายน่าจะไหวตัวทัน บอกว่ามีคนลักพามา มีคนหายจากหมู่บ้านคนหนึ่งเป็นชายอายุ30กว่าเขาคาดว่า เขาน่าจะหมดอาหารให้กินแล้ว ทำให้หลานเขาตายเขาร้องไห้ไม่มีน้ำตาแล้วยังไง อัจฉริยะตอบว่าร้องไห้เหมือนควายถูกเชือดแต่ไม่มีน้ำตาสิ่งที่เราสงสัยส่งคนไปฝังตัวเป็นยูทูบเบอร์หลังจากดูคลิปนี้เรามั่นใจว่าเขาเป็นผู้ต้องสงสัยมากที่สุดเพราะน้องชมพู่ ไม่มีใครรู้จักมาก่อนแล้วเป็นเด็กที่หมู่บ้านนี้ไม่มีใครรู้จัก แล้วไม่มีใครรู้จักภูเหล็กไฟ ในประเทศไทยถ้าไม่ใช่คนในพื้นที่กกอกเขาไม่รู้จัก แล้วชมพู่มีนิสัยแปลกอย่างหนึ่งถ้าไม่ใช่คนสนิทจะไม่ให้อุ้มเลย ภาพคลิปวิดีโอเมื่อกี้เราเห็นตั้งแต่วันแรกที่ช่อง3เอามาออก เราก็จับตามองอยู่แล้วและคิดว่ามันน่าจะผิดปกติเริ่มทำการสืบสวน ทางลับ โดยส่งสายลับเข้าไป ร่วมกับทางทีมตำรวจ ก็มาดูโดยตลอด มันมีเรื่องที่เขาอ้างว่ามีคนโทรไปบอกเขาว่าหลานหายทั้งที่บ้านมีโทรศัพท์เพียงเครื่องเดียว แล้วบอกโทรศัพท์ไปหาเขา และโทรศัพท์มี2ซิม โทรศัพท์อยู่ที่เมีย แล้วเขาเอามือถือไหนมารับคดีน้องชมพู่พลตำรวจเอกสุวัฒน์แจ้งยอดสุขระบุว่าได้ทำตามพยานหลักฐาน รวบรวมแล้วไปขอหมายก็ต้องดำเนินการตามนั้น ว่ากันไปตามกระบวนการยุติธรรมจริงๆแล้วหลักฐานมีการพูดกันเยอะแล้ว ถ้าไม่มีพยานหลักฐานตำรวจขอหมายไม่ได้และตำรวจจะขอหมายตามพยานหลักฐานเท่านั้นข้อหาก็ขึ้นอยู่กับพยานหลักฐานที่มี ผู้สื่อข่าวถามว่าเป็นการมอบตัวหรือจับกุมพลตำรวจเอกสุวัฒน์แจ้งยอดสุขระบุว่าเราเจอผู้ต้องหาเราก็จับซึ่งเราทราบจากพนักงานสอบสวนว่าเป็นการจับกุมตัว ณวันนี้มีการออกหมายจับ1คนบอกได้แค่นี้แต่ถ้ามีมากกว่านี้ก็จะได้ออกหมายจับต่อไปซึ่งเจ้าหน้าที่ตำรวจทำงานกันมาตลอดไม่ได้ทิ้งไปไหนพลตำรวจเอกสุวัฒน์กล่าว พลตำรวจเอกสุวัฒน์ ยังฝากถึงครอบครัวและแม่ของน้องชมพู่ว่า ทีมตำรวจเรารับปากไว้ว่าจะทำให้ดีที่สุดซึ่งเราก็ทำตามสัญญาแต่มันยังไม่จบ เราก็จะทำต่อไป ฝากสังคมเป็นบทเรียนเป็นอุทาหรณ์คดีนี้ก็คือคดีฆาตกรรมความซับซ้อนหรือไม่ก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งแต่เรื่องที่แตกต่างจากเรื่องอื่นคือการไต่สวนบนโลกโซเชียลซึ่งเคยปรากฏการณ์แบบนี้ ครั้งหนึ่งตอนคดีเกาะเต่าครั้งเนี้ยหนักกว่าครั้งที่แล้วผมไม่อยากจะเชื่อว่ามีพี่น้องประชาชนหลายท่านติดตามจนเสพติดกินไม่ได้นอนไม่หลับ อาจจะเพราะว่าภูมิคุ้มกันในเรื่องโซเชียลไม่พอแล้วสังคมเราเกิดปรากฏการณ์ประหลาดๆซึ่งต่างประเทศก็มีเรื่องแบบนี้ไม่ใช่ไม่มีและเป็นบทเรียนของตัวผมเองด้วยว่า มันไปไกลได้ขนาดนี้ก็ฝากเสพเรื่องพวกนี้ใช้วิจารณญาณหน่อยแนะนำหยุดตามข่าวนี้สัก2 อาทิตย์แล้วสุขภาพจิตของท่านจะดีขึ้นผบ.ตร.ระบุ คดีน้องชมพู่ทีมข่าวได้เดินทางสอบถามพลตำรวจตรีวิชัยสังประภัยหรือผู้การแต้มฉายามือปราบหูดำอดีตรองผู้บัญชาการตำรวจนครบาล ว่าการที่พบเส้นขน3เส้น สื่อความหมายอย่างไรบ้างและทำไมเส้นขนเพิ่งปรากฏ อาจจะเป็นการยัดหลักฐานเพิ่มเติมหรือไม่ พลตำรวจตรีวิชัยกล่าวว่าต้องมาดูกันว่าเส้นขนนี้ ได้มาตั้งแต่ตอนไหนหากได้มาตั้งแต่ตอนแรกๆที่ทำคดีแสดงว่า หลักฐานมีจริงซึ่งก็อาจจะเป็นไปได้ว่าอยู่ในขั้นตอนการตรวจพิสูจน์ว่าเส้นขนนี้เข้ากับใครตนยอมรับว่า กระบวนการนี้ใช้เวลานานมากๆจริงๆ บางคดีที่ตนทำ5 ปีเพิ่งออกก็มีแต่จากประสบการณ์ของตนเส้นขนดังกล่าวอาจจะนำไปเป็นตัวบ่งชี้กับพยานหลักฐานอื่นก็ได้อย่างสมัยก่อนตนทำคดีหนึ่งไม่เจอหลักฐานอะไรเลยยกเว้นก้นบุหรี่ พอเอาไปตรวจ DNA เจอเป็นคนไหนก็ต้องสืบอีกว่าคนนี้อยู่ไหนตอนเกิดเหตุปรากฏว่าจากพยานหลักฐานอื่นก็ชี้ชัดอีกว่าคนนี้อยู่ในที่เกิดเหตุ กรณีเพิ่งเจอเส้นขน ตนคิดว่าค่อนข้างเป็นไปได้ยาก เพราะคดีนานแล้ว แต่ก็มีสิทธิ์ที่จะเจอได้ แต่จะต้องบ่งบอกที่มาให้ได้ว่าเจ้าหน้าที่ไปเจอได้อย่างไร เจอที่ไหน เพราะเส้นขนดังกล่าว ถือว่าเป็นหลักฐานสำคัญมากๆ แต่จะสามารถทำให้ศาลลงโทษได้หรือไม่ ก็ต้องขึ้นอยู่ที่ศาลอีกว่าจะเชื่อถือได้หรือไม่ ส่วนที่มีข้อมูลบอกว่าเป็น DNA ทางสายแม่ ก็จะมีคุณตาคุณยาย ตัวแม่น้องชมพู่และพี่น้องของแม่น้องชมพู่ เช่นป้าแต๋น ตนยืนยันว่าตำรวจไม่มีทางยัดหลักฐานเพิ่มแน่นอน หากทำหลักฐานขึ้นมาเอง แล้วไปขัดกับหลักฐานชิ้นอื่น คนทำติดคุกแน่นอน เพราะฉะนั้น ยัดหลักฐานไม่ง่าย ใครจะเสี่ยง อีกอย่างใครจะนำเส้นขนของคนอื่นมาได้ คดีนี้ไม่มีจับแพะแน่นอน หากจะทำแบบนั้น คงทำไปนานแล้ว แต่สาเหตุที่คดียืดเยื้อ เพราะเจ้าหน้าที่ที่เก็บหลักฐาน รวบรวมหลักฐานอย่างแน่นหนา เพื่อให้ศาลไม่ยกฟ้อง เพราะฉะนั้น ช้าแต่ชัวร์ดีกว่า